หากพูดถึงจักสานหลายคนอาจนึกถึงของใช้พื้นบ้าน แต่ที่พนัสนิคม จักสานคือศิลปะ คือชีวิต และคือความภาคภูมิ เมืองนี้ไม่ได้สานไม้ไผ่ แต่สานศรัทธา ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมเข้าไว้ด้วยกันอย่างเหนียวแน่น
วัดโบสถ์เก่า 100 ปี
คือหนึ่งในรากศรัทธาของชาวพนัสคู่กับ
วัดหลวงพรหมาวาส
ที่ขึ้นชื่อเรื่องถ้ำค้างคาวแม่ไก่นับหมื่น พนัสยังมีความศรัทธาในรูปแบบจีนดั้งเดิม
ศาลเจ้าขอเล้ง ชือปุ่ยเนี๊ยว
และศาลเจ้าแป๊กกง เป็นพื้นที่ที่รวมความเชื่อและรวมใจชุมชนหลายรุ่น ผ่านประเพณีอย่างสง่างาม และศูนย์กลางจิตวิญญาณของทั้งเมือง
หอพระพนัสบดี
ที่ชาวเมืองเคารพไม่ต่างจากศาลหลักเมือง เพราะเชื่อว่าองค์พระคือผู้คุ้มครองทั้งปฐพี ถ้าอยากเห็นความอลังการที่เกิดจากมือเปล่า ต้องมาพนัส จักสานใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นี่ แต่นอกเหนือจากขนาด ยังมีห้องตุ๊กตาจักสาน ที่เต็มไปด้วยรายละเอียดน่ารักน่าอัศจรรย์ และอย่าลืม สตรีทอาร์ตพนัสนิคม ที่นำศิลป์พื้นถิ่นมาวาดบนกำแพงเมือง ให้ประวัติศาสตร์เดินเคียงคนรุ่นใหม่ อาหารเช้าที่นี่ไม่ได้รีบ แต่มีจังหวะเฉพาะตัว อาหารเช้าตลาดเก่าพนัสนิคม ขาหมูเย็นคือเมนูเด็ด รสชาติเข้มข้นแต่ละมุน เย็นแต่หอม ปิดท้ายด้วยขนมก้นถั่ว ที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน พนัสนิคมอาจไม่ใช่เมืองที่รีบเร่ง แต่มันเต็มไปด้วยความจริง ทั้งศรัทธา งานฝีมือ และรสชาติที่ซ่อนอยู่ในวิถีเรียบง่าย ที่นี่ไม่ได้แค่มีของดี แต่คือเมืองที่ใส่ใจทุกสิ่งที่ยังมีอยู่